อันนี้อันใหม่ดีกว่านะ เกริ่นคุยเลยดูเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมเมื่อประมาณเดือนที่แล้วมั้ง ผมเปลี่ยนหัวเทียนไปแล้วชุดหนึ่งใช่ไหมตอนนั้นวิ่งมาประมาณสัก แสนกว่ากิโลละถึงเปลี่ยนใช่ไหมครับแล้วก็มันมีปัญหาตรงที่ว่าตอนนั้นนะ หัวเทียนนี่อันนี้ชุดเก่าเห็นไหม กุดเลยหัวหนึ่งตอนนั้นมันเป็นสูบที่2ที่มันกุดใช่ไหมครับ ผ่านมาประมาณเดือนกว่าๆนี่กุดอีกเหมือนกัน ดูสิดูสภาพดิอันขวาคืออันเก่านะอันซ้ายคืออันใหม่เห็นไหม กุด เหมือนกันเลย น่ะอันเนี้ยกุดสูบที่2คือสูบนี้นะ2อันล่าสุด คือสูบ1ก็คือตรงนี้ ที่มันอยู่ตรงคอ ID ที่มันกุดนะครับ ก็ ปัญหา โอเคปัญหาที่เกิดขึ้นนะ ก็ จากที่ลอง สันนิษฐานแล้วก็คุยกับทางช่างดูนะน่าจะเกิดจากคอยจุดระเบิดนี่แหละ เพราะอะไร คอยจุดระเบิดอะ เห็นไหมครับ ผมใช้แบบที่มันเป็นสีแดงเนี่ย2ตัว และอีก1ตัวเป็นแบบสีดำแต่มันก็คือยี่ห้อ NGK เหมือนกัน รหัสอะไรก็เหมือนกันนะก็คือรหัส อะไรนะ U5280 มันก็ U582 มันก็ U5280 เหมือนกันหมดเลยต่างกันที่สีแดงสีดำอะไรพวกนี้แต่ปรากฏว่าไอ้ที่ มันต่างกันเนี่ย ก็เดาว่าเรื่องของการจ่ายไฟอะไรต่างๆเนี่ยมันคงต่างกันด้วยมันก็เลยทำให้หัวเทียน มีเหมือนกับว่าการจุดระเบิดอะไรต่างๆมันไฟมันกระโดด พอไฟมันกระโดดปุ๊บปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเห็นไหม หัวเทียนกุดเลย ผมก็เลย ตอนนี้ ก็คือแก้ปัญหาโดยการเอาหัวเทียนอันเก่าชุดนี้ชุดที่ตอนนั้นเปลี่ยนไปเมื่อแสนกว่ากิโลนะ เอามาเปลี่ยนใส่ในสูบที่1เพราะว่ามันกุดที่สูบที่1ส่วนสูบ2สูบ3เนี่ยก็ยังเป็น ตัว ของใหม่ที่เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ก็เอามาใช้แทนชั่วคราวก่อน และโชคดีตรงที่ว่าผมมีตัวคอยจุดระเบิด ของเครื่อง HR15 ซึ่งมันก็ใช้กับเครื่องของ อัลเมร่า หรือ March ได้ นะก็เอามาเปลี่ยนใส่ไปก่อนเพื่อให้ไฟ การจ่ายไฟต่างๆของคอยจุดระเบิดมันเท่ากัน ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดผมเปลี่ยนหัวเทียนเข้าไปใหม่อีกมันก็มีปัญหาอีก ตอนนี้ก็เลยต้องแก้ไขวิธีการอย่างนี้ไปก่อนก็คือโดยการที่ถอดไอ้หัวแดงๆเนี่ยออกก่อนกับหัวดำหนึ่งหัวออก แล้วเดี๋ยวผมคงไปหา ซื้อมาเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นหัวแดงเพิ่มอีก1ตัวหรือหัวดำอีก2ตัวก็ตามหายากอะหาไม่ได้เลย ส่วนใหญ่เขา ขายแยกไม่รู้เขาไปหาจากไหนกันเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าประมาณนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมก็คงจะไปซื้อหัวเทียน เพิ่มมาอีก1ชุดอีก1ตัวนะ ก็ใช้วิธีการนี้ไปก่อน ก็ ไม่คิดนะว่า เห็นว่าคอยเนี่ยมันก็ รหัสเดียวกันแท้ๆเลยแต่ไม่คิดว่ามันจะ มีปัญหาทำให้หัวเทียน กุดได้ขนาดนี้นะเพราะว่าตอนนั้นนะจริงๆช่างโน่เขาก็เตือนผมแล้วแหละว่า พี่ควรหาคอยจุดระเบิดที่มัน เป็นตัวเดียวกันนะรุ่นเดียวกันมาใส่ดีกว่าอย่าใส่อย่างนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวระวังว่ามันจะหัวเทียนมันจะมีปัญหาอีก เขาเตือนได้ไม่ถึงเดือน ก็ เป็นซะแล้ว <laughs> รู้งี้รีบหาดีกว่าแต่ก็คือหาแล้วล่ะไม่ใช่ว่าไม่หา นะก็พูดไงดีอะ ส่วนวิธีการถอดเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว ผมไปซื้อหัวเทียน มาเปลี่ยนสูบที่1ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปสอนว่าถอดเปลี่ยนหัวเทียนอะไรยังไง รถรุ่นนี้มันยากตรงที่ว่ามันต้องถอดในตัวคอยดีออกใช่ไหมครับแต่จริงๆถ้าเกิดใครถอดบ่อยถอดเป็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ถอดยากหรอก แต่มันแค่เสียเวลากับรถรุ่นอื่นที่มันไม่มีคอยดีบังอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเดี๋ยวผมไปหาซื้อ หัวเทียน อีกหัวหนึ่งของ NGK ก่อนเดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นรหัสอะไรนะ ดูสิยังใหม่อยู่เลยไม่น่ากุดเลยเสียดายเสียดายดูดิ เห็นปะ โหมันยังแบบมันดูดิมันยังแบบมันยังดีอยู่เลยอ่ะมันยังแบบ เรียกว่าไงนะมันยังแบบ เนี่ยดูดิ ส่วนตรงหัวเข็มเนี่ยมันยังยาวยื่นอยู่เลย เนี่ยดูดิหักไปได้ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวนะ งงกับ ระบบมันอยู่แป๊บหนึ่งนะครับโอเค ให้ดูว่ารหัสหัวเทียนของ นิสสันมาร์ชนิสสันอัลเมร่าหรือว่านิสสันพวกนิสสันจุกโน้ต ที่ได้เนี้ยที่ใช้รหัสเครื่อง HR เหมือนกันนะจะใช้หัวผมใช้หัวเทียนของ NGK นะครับไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า มันค่อนข้างจะดูยากนะ NGK ILZKAR 7A10 อันนี้คือตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ส่วนตัวเก่า ที่เพิ่งเปลี่ยนที่ เปลี่ยนไป มันก็เป็น NGK เหมือนกันนะครับ แต่มันจะเป็นรหัส ILKAR7C10 รหัสจะไม่เหมือนกับตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะลงท้ายด้วย 7A10 ตัวนี้มันจะ 7C10 ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้รหัสมันเกี่ยวกับเรื่องของรุ่นของเขาเองหรือว่าอะไรยังไงนะครับ เอาเป็นว่ามันก็ ใส่แทนกันได้นะ สองรุ่นนี้ ลักษณะหัวเทียนก็ไม่ต่างกัน เท่าที่ดูด้วยสายตานะครับ นี่ ดูดิหูไหม้เลยเดี๋ยว ดูดิมันหักได้ยังไงอะมัน โอ้ไม่น่าเชื่อว่าคอยมันแค่คอยมันคนละรุ่นกันเนี่ย มันไม่หักได้เลย นี่มันโฟกัสละ หรือเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวคอยจุดระเบิดแหละ เพราะก่อนหน้านี้ ก็ไม่เคยมีปัญหานะไอ้ตัวเนี้ย ตัวหัวเทียนอ่ะเพิ่งมันมีปัญหาช่วงหลังๆอ๋อแล้วรู้ได้ไงใช่ไหมว่ามัน มีปัญหาที่หัวเทียน คือขับรถทุกวันน่ะ มันก็ได้ยินเสียงทุกวันนะ มันก็รู้ว่า เสียงเครื่องยนต์เรามันเป็นยังไงใช่ไหมครับ เสียงมันก็จะเหมือนกับว่าไม่ถึงกับเดินไม่เต็มสูบ มันเดินเต็มสูบแหละ เพียงแต่แค่รู้สึกว่า เอ๊ะ เสียงเครื่องมันท่อมันดังแบบปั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 บเหมือนแบบ ไม่ต่อเนื่องอะประมาณนี้นะ เพราะว่าเสียงผมท่อมันดังมาก มันชัดอยู่แล้ว มันก็เลยได้ยินชัด ตรงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรในการ วิเคราะห์นะครับ แต่ก็ไม่ได้คิดว่า จะเป็นที่หัวเทียนตอนแรก ที่รู้สึกว่าเสียงมันแปลกๆยังคิดว่าเอ๊ะคอยมันมีปัญหาหรือเปล่า ก็เลยเอะใจลอง รื้อหัวเทียนออกมาดูด้วยดีกว่า โอ้โห เป็นเรื่องเลยพอรื้อหัวเทียนออกมาดูไม่น่าเลย เดี๋ยวดูสภาพหัวเทียนที่ พูดผิด ดูสภาพคอยจุดระเบิดที่เพิ่งถอดออกมา มันก็ยังดูสวยดูไม่มีปัญหานะ ไม่ต้องห่วงนะ เพื่อนๆไม่ต้อง inbox มาถามผมนะว่าผมขายไหม <laughs> ผมจะซื้อเพิ่มด้วยซ้ำนะ ผมคงไม่ขายหรอกนะครับอันนี้ นะ ดู สามหัวก็ยังสวยอยู่นะ ไม่มีรอยไม่มีอะไร ยังดีอยู่เลย ไม่น่าเลยอ่ะ โอเค ก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปซื้อหัวเทียนมาเปลี่ยนสูบที่1แล้วเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปมาให้เพื่อนๆดูกัน โอเค ไปก่อนละ แล้วเจอกันครับ